นักชกมุมแดง ธนกร ซ้อเบลล์คลับ นี่คือโฉมหน้าของทางธนกร และคู่ชกของเขาในค่ำคืนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับนักชกมุม น้ำเงิน สิบทิศ ศิษย์เพชรฉลูกัณฑ์ นี่ครับโฉมหน้าของทางสิบทิศมากับ ผ้าขาวม้าคู่ใจรัดเอวมาเลย นี่สงสัยมีแสนชัยเป็นไอดอลนะ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับใช้กรรมการปรวัตร แขกสินธร ให้คะแนน3ท่านครับกรรมการ อัญชลีกองลักษณ์กรรมการนิรันดร์พุทธมีและกรรมการชัยนรงค์แสงตา คู่นี้ชกกัน3ยกครับยก พัก2นะครับ พิกัดน้ำหนัก36 กิโลกรัมในคู่ที่4นำรายการครับในศึกบางแสนลีกครั้งที่3นะครับก็ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับขอความ ร่วมมือกับทาง FC ในการงดไลฟ์สด ทุกกรณีนะครับในการแข่งขันในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณในความร่วมมือในครั้งนี้ด้วยนะครับ บนเวทีครับแดงนี่ธนกรน้ำเงิน10ทิศ วันนี้ซ้อเบลส่งเข้าประกวดนะฮะสำหรับธนกร ส่วนทางน้ำเงินนะครับสิทธิ์ เพชรฉลูกัณฑ์ มาในมาดของทาง สไตล์คล้ายๆแสนชัยดูว่าวันนี้จะมีมาร์ดี้กระโหลกโชว์หรือเปล่านะ ต้องรอ เป็นกำลังใจให้กับทาง สิบทิศด้วยนะฮะ นี่ครับกฎกติกาต้องใส่ฟันยางนะฮะนี่เป็นถือว่ากฎเหล็กนะครับห้ามถอดเลยนะครับเพราะว่าฟันยางจะมีส่วนช่วยในการ safety การชกได้อย่างดีมากนะครับ แล้วก็มี head guard นะครับมีการป้องกันศอกนะครับ นี่ครับกรรมการประวัติเช็คอุปกรณ์ เพื่อความชัวร์ครับอ่ะเสียงระฆังบอกยกที่หนึ่งครับแดง ธนกรน้ำเงิน สิบทิศ นี่ขวายาวครับสิบทิศดูอุ้ยธนกร ธนกรนี่ชกหมัดได้ฉมังนะ แต่ว่า ช่วงการชกสูงยาวเข่าดีต้องทางสิบทิศ ดูครับยืนใกล้ๆครับสำหรับธนกร ยกแล้วจิ้มหมัดซ้ายครับ ถีบมอนยาหลักมาแล้วตีครับแข้งขวากระโดดขึ้นไปนาลายข้ามสมุทรแล้ว ลัดใน กรรมการบรวัตต้องแยกออกมาก่อน ดูครับแข้งขวายาวๆครับ สิบทิศครับ มุมน้ำเงินกางเกงสีดำ ธนกรครับมุมแดง อุ้ยขวาครับ การขอแล้วนี่ครับซ้ายแล้ว ต่อยซ้ายเตะขวาเริ่มออกอาวุธได้ครับสำหรับทางธนกร สิบทิศขยับหลอกแล้วหมัดดูแข้งขวากระโดดเตะแล้วกรรมการบรวัตต้องเข้าไป รั้งไว้ก่อน จังหวะ ก็เป็นมวยจังหวะสองทั้งคู่นะรอจังหวะโต้นี่ครับนี่ธนกร เดินเข้าหาแล้ววางหมัดขวาครับทิ่มหมัด แรกหลัดหูแล้วขวาแล้วจังหวะนี้โดนทิ่มหมัดซ้ายแล้วหมดยกที่หนึ่ง
ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแกได้ไว้จะพอดี พอถึงมาตรงกระแต่งองเยืองกายอย่าทักแถวเลียนลายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวเอาพัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรัก ชีวิตยายแหลมนั้นหนาต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาลายเป พอต้องเกินก็ต้องมาเยือนละเลงอะไรทำเพลงให้ได้จังหวะเดเด มาอยากย้ายสายเอวก็ดีสายที่ขวาที่ได้คืนละกีกะตา โอ้
เสียงกิ่งบอกพี่เลี้ยงลงครับ ชมยก2ของคู่ที่4นำรายการครับแดงธนกรน้ำเงินสิบทิศ ดูในบ้างครับ กรรมการปรวัตรแยกออกมาก่อน ธนกรวางแข้งซ้ายแล้ววิด ดูในครับแทงเข่าขวา ก็ยังออกอาวุธกันไม่ถนัดถนีเท่าไหร่ครับ ต้องหาจังหวะล็อกนี่ครับขวายาวๆสายโต้มาเหมือนกันแล้วต่อย นี่ครับกะที่จะกระทุ้งหมัดนะครับสำหรับธนกรแล้วก็โดดเตะซ้ายแล้วแทงเข่าซ้ายลัดใน กรรมการประวัติดึงออกมาก่อน ชกไปชกมาก็เฮดการ์ดก็บังตานะมองไม่ถนัดเท่าไหร่แต่ก็ต้องใส่นะเพื่อให้มันถูกต้องนะ เป็นอุปกรณ์ป้องกันนะนี่ครับขวาแล้ว ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์สากลนะครับที่จะต้องใช้ ในการแข่งขันนะในระดับนานาชาติก็ต้องเต่าหูย วืดไปวืดมาครับ ลัดแล้ว วรบัตรแยกออกมาก่อน ยกที่2ครับ ขวายาวของสิบทิศธนกร โอ้โหเรานี่มันจั่วหลบแล้วบาทาลูกพักแล้วไม่โดนแข้งขวาครับขุนศึกตีทวนนี่ครับขุนศึกตีทวน แข้งขวาเข้าไปแล้วดูจังหวะใน กรรมการประวัติแยกออกมาหมดยกที่2
ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแกได้ไว้จะพอดี พอถึงมากองกระแต่งองเยื้องกายอย่าสักแถวเลียงลายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวเอาพัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรัก ชีวิตยายแหลมนันนา ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาลายเป พอต้องเตือนก็ต้องมาเยือนละเลงอะไรทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆมาอยากย้ายสายเอวก็ดีสายที่ขวาที่ได้คืนละกีกะตา โอ้ ละนา
ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะครับเมื่อกี้นะฮะ <laughs> อ่ะบนเวทีครับ final round ครับยกที่3ของคู่ที่4ครับแดงธนกรน้ำเงินสิบทิศ มาดูครับว่าคู่นี้ครับใครจะ เป็นผู้ที่กำชัยชนะกลับบ้านในวันนี้ เดินแล้วครับธนกร เดาบุยนี่ครับ พอโดนนายดูจังหวะการ นะครับพลิกตัว กระตุกเหลี่ยมเวียงล้มลงไป สิบทิศแล้ววางแข้งขวายาว ยังคงเดินนะครับสำหรับธนกรศิษย์ซ้อเบล วางแข้งขวา มีเข่าครับดูในครับ รัดนั่นแล้วเด้งตีครับสิบทิศ โอ้สิบทิศก็ เก็บอาวุธ ได้ค่อนข้างดีนะครับ ธนกรต้องเร่งนิดนึงครับดูแข้งขวาครับนี่รัดแล้วใน ตีครับตี ปีกองเริ่มรัวครับยกสุดท้ายของ คู่ที่4นำรายการครับในศึก บางแสนไฟท์ลีกครั้งที่3ครับที่นครราชสีมา ดูจังหวะหมดยกสุดท้ายครับ โอเคนี่ก็เป็นภาพที่น่ารักครับสำหรับทางสิบทิศกับทางธนกรแต่ผลคะแนนจะเป็นอย่างไรต้องมอบให้กับคณะกรรมการครับท่านแรกครับ ไปที่กรรมการนิรันดร์พุทธมี และไปที่กรรมการชัยนรงค์แสงตา กรรมการท่านสุดท้ายครับกรรมการอัญชลีกองรัก ไปที่มุมน้ำเงิน สิบทิศนะครับสิทธิเพชรฉลูกัณฑ์เอาชนะคะแนนของทางธนกรศิษย์ซอเบลไปได้อย่างสุดมันครับ
กางเกงลีไว้ซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสไตล์รุ่นเปิดหน้าตั้งมาพร้อมคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวลอ
จบลงไปสำหรับคู่ที่4นะครับในศึกบางแสนไฟท์ลีกนะครั้งที่3 แอดนครราชสีมาครับ วันนี้เราพบกันที่ อินดอร์สเตเดียมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ถ้าท่าน